ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีอโศกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ เดินจากสถานีอโศกนะครับไป MRT สีน้ำเงินครับซึ่งเป็นระบบรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆเห็นครับบรรยากาศการ เดินทางของ นักเดินทางนะครับ เวลามาต่อรถที่ สถานีอโศก ครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะ เดินตาม เพื่อนๆเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะไปที่ MRT สีน้ำเงิน ทีนี้ก็จะมีร้านสะดวกซื้อ นะครับสถานีนี้แล้วก็ มีของขายหลายๆอย่างครับอยู่ด้านนอก ทางนี้ที่จะเดินไปก็คือ ทางออกที่สามที่เราจะไป MRT สีน้ำเงินครับตามทางออกนี้นะ นี่ครับเดินตาม เพื่อนๆเข้าไปครับ
สีลม
นี่ครับแล้วก็ต่อลงบันไดเลื่อนไปนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็มาถึงทางเข้า MRT สีน้ำเงิน ก็ต้องลงมาลึกพอสมควรนะครับ ไปทางออกที่สอง
ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารสามารถใช้บัตรเครดิตวีซ่า มาสเตอร์ หรือบัตรเดบิตกรุงไทยและยูโอบี
นี่คือทางลงไปรถไฟเลยนะครับ
ได้ผ่านบริเวณประตูได้ทันทีโดยไม่ต้องต่อ
ก่อนจะรถไฟเนี่ยข้างบนเขามี
ครับ
มอนะครับ
Attention please.
เขามีมอนะครับเรียกว่าเมโทรมอ เข้าทางนี้ครับ นี่ครับเข้าทางช่องนี้อันนี้พาเพื่อนมาเที่ยวก่อนนะครับก่อนที่จะลงไปรถไฟ เข้ามาก็จะเจอร้านกาแฟก่อนเลย จะมีอะไรบ้างมีร้านซาลาเปา อเมซอน ก็ร้านเสื้อผ้า แต่ถ้าก่อนจะไปต่อรถไฟใต้ดินก็ แวะทานอาหารแถวนี้ได้ จุดที่แลกเงินเมื่อกี้เดินผ่านมาก็มีร้านนี้เป็นศิลปะ นี่เดินผ่านมามี ห้องน้ำด้วยนะครับคือแวะเข้าห้องน้ำที่นี่ได้ ก่อนที่จะไปต่อ รถไฟใต้ดิน เดินทะลุมาเรื่อยๆจนมาเจอป้ายนี้ครับจะมีทางออกที่หนึ่ง แต่ถ้าเราเลี้ยวทาง ขวามือเนี่ยเราก็จะลงกลับไปที่ สถานีได้นะ ซึ่งวันนี้ ผมก็เดินทะลุเมโทรมอลล์ครั้งแรกก็จะพาเพื่อนๆลงมา ลองดูนะ อันนี้คือฝั่งที่เห็นทางด้านนี้นะครับก็คนจะไม่เยอะเท่าฝั่งนู้นนะ คนจะไม่เยอะเท่าฝั่งนู้น
ผู้โดยสารโปรดทราบเนื่องจาก
แต่มาดูอัตราค่าโดยสารนิดนึง ตอนนี้อยู่สุขุมวิท นะครับ หนึ่งสถานีสองสถานีหนึ่งสถานีสองสถานี ก็คือสองสถานีขึ้นไปก็ไปสิบเก้าบาทละ แล้วเราก็สามารถที่จะ ซื้อ บัตรโดยสารได้ทั้งสองด้านครับ ห้องจำหน่ายบัตรโดยสารก็มีทั้งสองฝั่งคือฝั่ง BTS แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งที่เดินทะลุผ่านเมโทรมอลล์มาซึ่งตอนนี้ผมเดินทะลุผ่านเมโทรมอลล์มาผมจะเดินกลับไปผมจะเดินกลับมาทาง
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขอบคุณครับ
ห้องโดยสาร ทางด้าน BTS นะครับ ซึ่งจะมีความหนาแน่นกว่า ทางอีกด้านหนึ่งนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเห็นอันนี้ทางลงไปรถไฟฝั่งนู้นก็จะมีทางลงไปรถไฟแล้วนี่ทางออก ก็จะมีเหมือนกันทั้งสองฝั่ง อันนี้คือทางออกเมื่อเวลาเราขึ้นจากรถไฟใต้ดินมานะครับเราก็มาหยอดเหรียญคืนที่ทางออก เหล่านี้นะ จะเห็นไหมครับว่าคิวทางด้าน BTS เนี่ยยาว ครับ นี่ครับก็จะเห็นคิวตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ คือที่เขาเข้าคิวเนี่ยคือเขาจะไปซื้อกับเจ้าหน้าที่ ส่วนคนที่ ใช้เครื่องเนี่ยก็จะมีอีกช่องหนึ่ง ก็สามารถมาต่อคิวด้านนี้ครับใช้เครื่องเครื่องก็จะมีสองแบบใช้ได้ทั้งแบงค์ทั้งเหรียญแล้วก็
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารสามารถใช้บัตรเดบิตวีซ่ามาสเตอร์หรือบัตร
เหรียญอย่างเดียว นะครับว่าเวลาเรา ขึ้นมาจากรถไฟนะครับเราต้องมาหยอด เหรียญคืนตรงนี้นะ แล้วก็เดินไปตามนี้เพื่อที่จะไปสถานี BTS ซึ่งคนก็เยอะมากนะครับ ขึ้นมาแล้วตรงนี้เป็นจังหวะที่รถ เข้าพอดีนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารสามารถใช้บัตรเครดิตวีซ่า
นี่มันมาจาก MRT มาต่อ BTS ก็ต้องขึ้นกลับไปแบบนี้ ขึ้นถึงสองช่วงนะครับ มาตรงนี้ก็จะเห็นป้ายสถานีอโศก มาถึงสถานีอโศกนะครับวันนี้บรรยากาศที่สถานี BTS ครับตอนนี้ก็คือบรรยากาศนะครับที่พาไปทัวร์ มานะครับ MRT แล้วกลับมาที่ BTS มาแล้วก็แวะ เข้ามาใน ร้านสะดวกซื้อสักหน่อยนะ ก็ดูว่ามีอะไรบ้างครับแล้วกับเมนูข้าว อันนี้ขนมปังแซนด์วิช มีน้ำแร่ด้วย เบเกอรี่ครับ เครื่องมืออยู่ตรงนี้ถาดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือขนมปังล้วนๆ ไม่ได้ส่วนของเครื่องดื่มนะครับ ที่อโศกนี่ก็มีเคาน์เตอร์ที่จะกินข้าวได้นะ ตรงนี้เคาน์เตอร์ สามารถที่จะทานข้าวได้นะ ครับปิดท้ายกันด้วย snack ฝั่งนี้จะเป็นนมนะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกของใช้ แล้วก็ร้านไก่ยาอยู่ข้างหลัง เอาไปนี่ข้าวข้าวนะครับ ข้าวข้าวร้านสะดวกซื้อ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ